คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่แทมมารีนคาเฟ่แอนด์บิสโตร อยู่ตรงข้ามป้อมตำรวจของดอนหวายพุทธมณฑลนครปฐมค่ะเป็นเมืองในฝันที่เขาเนรมิตขึ้นมาสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมมาถ่ายรูปได้นะคะ นี่ค่ะ สลิมดิ้งไทยทีนะคะห่อหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งมีสิบห้ากรัมอร่อยมากห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายเพียงสองร้อยสิบห่อพันห้าส่งฟรีนะคะร้อยห่อหนึ่งหมื่นส่งฟรีค่ะห่อหนึ่งมีสิบซองไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลอร่อยมากๆค่ะเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะเราเพิ่งผลิตเสร็จได้สามวันนะคะทุกวันนี้เราส่งวันละหนึ่งหมื่นบ้านหมื่นบ้านสามวันสามหมื่นบ้าน ขายดีมากๆมีอร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาซื้อของเราไปขายลงทุนพันห้าขายหมดได้ห้าพันกำไรละสามพันห้าลงทุนหมื่นหนึ่งขายหมดได้ห้าหมื่นกำไรละสี่หมื่นบาทหรือว่าบางคนเนี่ยห่อหนึ่งมันมีสิบสองคุณผู้ชมซื้อไปสิบห่อพันห้าคุณผู้ชมไปขายในที่ทำงานขายให้เพื่อนห่อละยี่สิบกำไรละห้าบาทวันหนึ่งร้อยซองได้ห้าร้อยแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะและอร่อยด้วยค่ะมีสารสกัดที่มีประโยชน์เช่นผงบลูเบอรี่สารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากโกจิเบอรี่สารสกัดจากชาเขียวสารสกัดจากทับทิมสารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่สารสกัดจากเกียวกู้หลานแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นบำรุงสายตาบำรุงหัวใจแก้โรคมะเร็งเบาหวานความดันนะคะหัวใจแล้วก็อันนี้นะคะมันจะทำให้หน้าเด้งนมเด้งรูฟิตเพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดความอ้วนด้วยค่ะคุณผู้ชมมันจะไปละลายไขมันในหลอดหลอดเลือดที่เราจะไปหล่อเลี้ยงหัวใจให้ไขมันละลายไม่ติดไม่ตันทำให้เราไม่เป็นโรคหัวใจไปละลายไขมันในหลอดเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองทำให้เราไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง และไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านะคะกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยสี่กล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีค่ะอันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่นะคะกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะแล้วก็กินก่อนอาหารดักจับไขมันกินหลังอาหารช่วยเผาผลาญช่วยในการขับถ่ายค่ะส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงไฟเบอร์อร่อยมากค่ะกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน สิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะไม่มีน้ำตาลแค่ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งค่ะเราส่งออกไปทั่วโลกเรามีตัวแทนจำหน่ายหนึ่งแสนคนเราขายส่งค่ะคุณผู้ชมลงทุน สองพัน ขายหมดได้ หกพัน กำไร สี่พัน ค่ะดีท็อกล้างลำไส้นะคะคุณผู้ชมซื้อ สองพัน บาทนะคะแล้วก็ไป กินนะคะหนึ่งเดือนน้ำหนักลดสิบกิโลไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องไปอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องไปดูดไขมันค่ะอร่อยมากผัดสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งคนอื่นขายห้าร้อยเก้าสิบเราขายสองร้อยเราขายส่งซื้อของเราไปขายได้ค่ะส่วนอันนี้นะคะสลิมดริงเฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มค่ะอร่อยมากกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีเราขายส่งนะคะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงรับประทานก่อนอาหารดักจับไขมันรับประทานหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอร่อยมากๆอร่อยกว่าสตาร์บัคนะคะเราขายส่งขายถูกที่สุดในประเทศไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ สนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ